สวัสดีครับคุณครู วันนี้คุณครูมีเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้พวกเราฟังครับ
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราจะมาดูผลการเปรียบเทียบการทำโยเกิร์ตนะคะจากนมสองชนิดนะคะก็คือจากนมสดนะคะ แล้วก็นม ยู เอช ที นะคะ นมสดที่คุณครูเลือกใช้ในการศึกษาครั้งนี้ก็คือนมสดพาสเจอไรส์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาเมจินะคะกับ นม ยู เอส เอช ที นะคะ ยู เอช ที ที่เป็นนมโรงเรียนที่เขาใช้แจกนักเรียนนี่แหละ นะคะ จุลินทรีย์ที่ใช้นะคะเป็นจุลินทรีย์ที่ ได้จากนม ได้จากโยเกิร์ตยี่ห้อดัชชี่รส original นะคะ เราก็ต้องดูนะคะว่าโยเกิร์ตชนิดนี้เขาก็เขียนว่ามีจุลินทรีย์นะคะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะก็เลือกเอามาศึกษาได้
การทำโยเกิร์ตทำยังไงครับ
นะคะการทำโยเกิร์ตเนี่ยก็ได้จากการใช้นมชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นนมโคนมแพะหรือนมถั่วเหลืองนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์นะคะการพาสเจอไรส์นี่ก็มีหลายแบบนะคะก็อาจจะใช้อุณหภูมิที่
คุณครู
ประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะเพื่อทำลายเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจจะก่อให้เกิดโรคนะคะหรือเป็นอันตรายต่อร่างกาย จากนั้นก็ค่อยเติมจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ลงไปนะคะจุลินทรีย์ที่ใช้ในการหมักโยเกิร์ตก็จะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มพรีไบโอติกแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถหมักกรดแลคติกได้ นะคะ ในการศึกษาครั้งนี้คุณครูทำการหมักจุลินทรีย์ ในนมประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไป นะคะค่อยมาดูผลการศึกษาคือในแต่ละที่เขาก็ใช้เวลาต่างกันบางที่ใช้สิบหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการศึกษาของคุณครูเนี่ยใช้ประมาณแปดชั่วโมง นะคะ
ทำไมคุณครูถึงเลือกศึกษาเรื่องนี้ครับผม
การทำโยเกิร์ต ใน YouTube หรือว่าในเว็บไซต์ในแต่ละที่นะคะก็จะเห็นนะคะว่าในแต่ละที่ก็จะใช้ นมต่างกันนะคะบางช่องใช้นมสด บางช่องใช้นม ยู เอช ที บางช่อง ต้มนมก่อนเติมจุลินทรีย์บางช่องไม่ต้ม ก็เติมจุลินทรีย์เลย จริงๆแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงความปลอดภัย พูดถึงความปลอดภัยสูงสุดก็ควรต้มนม แต่ว่าเออมาดูแล้วเนี่ย ทำไมบางที่เลือกไม่ต้มบางที่เลือกต้มมันจะเป็นผลต่อ คุณภาพของนมหรือเนื้อโยเกิร์ตหรือเปล่า นะคะหรือเนื้อโยเกิร์ตหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าถ้าต้มนมแล้วเนี่ยทำให้รสชาติเปลี่ยนหรือว่า ทำให้เนื้อโยเกิร์ตไม่สวยงามอะไรเงี้ยอืมก็ ก็ควรเลือกแบบไม่ต้มนะคะ ถ้าจะไปดูแค่ใน YouTube ก็คง คงไม่เพียงพอคุณครูก็เลยลองมาศึกษานะคะการ ทำโยเกิร์ตจากนมสองชนิดแล้วก็มีทั้งแบบต้มกับแบบไม่ต้ม นะคะอ่ะผลลัพธ์ก็เป็น แบบนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นกรณีของนม ยู เอช ที นะคะตัวนี้เป็นแบบ ไม่ต้มตัวนี้เป็นแบบต้ม นะคะ อ่ะหลังจากที่ศึกษาแล้วนะคะก็พบว่าถ้าเราใช้นม ยู เอช ที นะคะในการทำนมตัวนี้นะคะในการทำพบว่าได้จุลินทรีย์สามารถเติบโตใน ในในนมตัวนี้ไหมเติบโตนะคะะพบว่า มีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้น นะคะมีกลิ่นของโยเกิร์ตนะคะกลิ่นเปรี้ยวๆแต่ว่าลักษณะของของเนื้อโยเกิร์ตนะคะจะค่อนข้างเหลว ลักษณะจะค่อนข้างเหลว นะค่อนข้างเหลวคือ ไม่จับตัวเป็นก้อน ไม่จับตัวเป็นก้อนทั้งแบบต้มและแบบไม่ต้ม ทั้งแบบต้มและแบบไม่ต้ม นะคะแบบต้มแบบไม่ต้มนะคะเนี่ยแบบนี้แต่ถามว่า จุลินทรีย์เติบโตไหมเติบโตนะคะแตกต่างกับ กรณีของ ตัวที่เป็น นมสดนะคะะเพราะว่าถ้าเป็นนมสดเนื้อเขาจะ ค่อนข้าง คือเนื้อจะแน่นและเกาะ ตัวเป็นก้อน จะข้นมากกว่า นะคะจะข้นมากกว่ากรณีนม ยู เอช ที นะคะแต่ถ้ากวนแล้วก็เนี่ยค่ะจะเนื้อจะเป็นก้อนๆเนื้อจะเป็นก้อนๆอ่ะ อันนี้นะคะนมสดเนี่ยค่ะเนี่ยเนื้อจะเป็นก้อนๆนะคะจะเป็นก้อนขึ้นมานะคะเนี่ย เนื้อจะเป็นก้อนอ่ะจะเป็นก้อนนะคะอ่า อันนี้คือข้อแตกต่าง นะคะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างนมสด กับ ไม่ใช่ระหว่างแบบต้มกับแบบไม่ต้มนะคะคราวนี้ถ้าเปรียบเทียบนมชนิดนมระหว่างนมสดนะคะนมสดกับ นม ยู เอช ที นะคะพบว่า ในด้านของรสชาติเนาะในด้านของรสชาตินมสดเนี่ยจะ มีรสชาติที่นุ่มลิ้น นะคะ คือมีความหอมของนม มีความหอมแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยกว่านะคะ แต่นม ยู เอช ที เนี่ยคือก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ แต่ว่า คือรสชาติไม่สู้กับนมสด ไม่สู้นมสดนะคะ แต่ถ้าพูดถึงประโยชน์ คุณประโยชน์ คือคุณประโยชน์ของโยเกิร์ตก็คือในเรื่องของอ่าความเป็นกรด ในเรื่องของอ่าจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ ก็มีเหมือนกันก็คือใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นการทำโยเกิร์ตจากนมโรงเรียนก็ถือว่าคือถ้าถามว่าอร่อยเท่านมนมสดไหมก็ไม่สู้ แต่ถามว่าถามถึงประโยชน์คุณประโยชน์เนี่ย มีประโยชน์เทียบเท่ากับโยเกิร์ตในนมสด นะคะ ถ้าเราอยากทาน โยเกิร์ตนมโรงเรียน ที่อร่อย เราก็อาจจะแต่งกลิ่นปรุงรสนะคะ เติมเติมสิ่งสิ่งที่เราชอบลงไป เติมผลไม้ เติม น้ำผึ้ง เติมอะไรลงไป ก็จะช่วยให้รสชาติดีขึ้น นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ คุณครูก็มาเล่าถึงประสบการณ์นะคะ และความสนใจนะคะ ในการทำ โยเกิร์ตให้ฟังก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ ก็ก็สนุกดีนะคะ ก็ได้ลงมือทำได้ลงมือศึกษา เราก็เห็นผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ก็ เห็นกับตาเนี่ยก็ดีกว่าการไปดู ใน วิดีโอในคลิปอื่นๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ ไว้คราวหน้าคุณครูก็จะมา พูดคุยและนำเรื่องหรือสาระดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูสำหรับใครที่สนใจอยากทำโยเกิร์ตจากนมโรงเรียน คุณครูฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ วันนี้สวัสดีครับ